เขาไม่เป็นรอบเรือนด้วย
มึงที่สรรหา อ้าว ได้ครบทุกคนแล้ว
ตลกบ้าอะไรขำมุกตัวเองนี่ ไม่ต้องเขินนู่นมา
ไอ้ด้งไอ้เด้ง
พยากะ
มาหาเรา
ไอ้ชอบเดี๋ยว ชอบชอบมุกตัวเองเอาเจ้า
ชอบชอบ
กูชอบไอ้มินทา
ทำไมล่ะ
อย่าไปเที่ยวเจอผู้หญิงมีรอบเดือน
เขาหมายถึงว่าไปเจอกันในรอบเดือนรอบหนึ่งเดือน
อ่า
เออ
เจ้าเก่าไม่ได้เจอกันนาน
เออ
ที่ไหนวะ
ที่มึงไปเมื่อคืนนะ
อืม มึงไปไหนมา มึงยังไม่หายดีไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะ
นี่มึงกับใครนะฮะ
เฮ้ย
สัตว์ตัดหัวแล้วนี่
อ่ะล้อล้อเล่นนะ
โด้งเด้ง เราจะสละทุกอย่างต้องการอะไรขอให้บอกเดี๋ยวจะประทานให้ ต้องการอะไร
ต้องการแล้วแต่พระองค์ท่านจะประทาน
เฮ้ย ไม่อยากได้ไม่อยากขอเหรอ
ไม่อยากคอ
อ่าอ่าอ่า งั้น ดูลักษณะสมกับจะเป็นผู้บริหารใส่สูทหล่อๆขับเบนซ์แล้วมีคนขับให้ นี่เลย จะมอบให้เจ้าทั้งสองเป็นผู้บริหารอาบอบนวดทั่วประเทศเรายกให้ อาบอบนวดทุกทุกสิ่งทุกอย่างทุกซอกทุกซอยเป็นของเจ้าหมด
กูจะบริหารไม่รอดอะติ
ทำไมถึงไม่รอด
ก็ดูแล มีแต่เพื่อนไปไม่มีแขกอื่น
มึงก็เก็บตังค์มันสิ
มันเก็บลำบากอ่ะก็เพื่อนรักเงี้ย
มึงก็ใช้บัตรดิรูดบัตรรูดบัตรปุ๊บมันก็หักในบัญชีเลย
ขนาดเจ้าบางคนไปเที่ยวยังไม่จ่ายเงินเลยด้วยเบล
เมืองอื่น
เมืองไหนวะ
ชอบ ชอบหาเพื่อนอะไร คุยกับใครเดี๋ยว ชอบหาเพื่อนโยนตลอด
เขาได้ไปแล้ว
ครับ
เหลือลูกรักคนสุด